ทานข้าวแล้วจะได้ทานยาจะได้หายเร็วๆไงคะ
ฉันกลุ้ม เมื่อไหร่มันจะตายไปสักทีนะ อยู่ไปก็มีแต่เรื่องกลุ้มเข้ามาในหัวสมอง
กลุ้มก็ระบายออกมาสิคะนาย ด่าฉันก็ได้นายจะได้หายกลุ้มไง
แกน่ะไม่รู้อะไรหรอก แกไม่รู้ถึงหัวอกของคนเป็นแม่ ถึงแกจะมีลูก แต่ลูกแกก็ยังเล็กอยู่ ถึงเวลานั้นนะ มันก็จะหาปัญหามาใส่หัวแก พอมันโตขึ้น มีผู้ชายเร็วๆมาติดแล้วมันเอาเป็นผัว วันนั้น แกก็จะเข้าใจเอง
นาย ฉันก็จะทำใจว่าลูกเราเนี่ยมันเลี้ยงได้แต่ตัวแต่หัวใจเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้ ดีไหมนายนายจะได้ไม่ต้องกลุ้มไง
อย่า นางคนเก่ง ฉันจะคอยดูเมื่อถึงเวลานั้น
ฉันรู้ ว่าตอนนี้นายกำลังกลุ้มเรื่องลูกของนาย แต่นายกำลังไม่สบายอยู่นะนายก็ต้องรักษาตัวสิคะไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยนาย
เนี่ย แกไม่ต้องมาเสี่ยมสอนฉันหรอก แหมนางนี่ พอฉันพูดดีด้วยนะก็ทำเป็นเหลิง ฉันจะเป็นยังไงมันเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับแกเนี่ย เอาไอ้โจ๊กของแกเนี่ยออกไปเลยออกไป ฉันไม่กิน ฉันไม่กินเลยไม่กิน
ไม่กินก็ไม่กิน ดีละ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเรียนเท่าแก่ว่า นายผู้หญิงเนี่ยสั่งให้เตรียมฮวงซุยไว้ได้แล้วไม่ต้องรอคุณทันกลับ ส่วนฉันเนี่ย ก็จะไปเตรียมตัวเป็นเท่าแก่เนี้ยคนใหม่ฉันไปเสริมสวยก่อนนายนะ นี่แล้วอย่าลืมเขียนจดหมายลาตายถึงคุณทันไว้นะนายเดี๋ยวฉันจะเอากระดาษกับปากกามาให้
ยังไง แกนี่ บ้า ฉันยังไม่ตายแกนี่อยากจะเป็นเมียเท่าแก่แล้วเหรอฮะ แกสัญญาแล้วไง ว่าจะไม่ยุ่งกับผัวของฉันนะ
ถ้านายขยันรักษาตัวดีๆเนี่ยฉันก็ไม่ยุ่งหรอกแย่งผัวคนอื่นเนี่ยมันบาปกรรม แต่ ดูว่าจะรอลูกชายนายคนโตกลับมาดีมะอีกเดือนหนึ่งก็จะกลับไม่ใช่แล้วเหรอนายฮะแล้วนี่ถ้าไม่ยอมกินข้าวกินยาอย่างนี้นะ นายก็ไม่มีแรงที่จะไปห้ามลูกชายนายไม่ให้มายุ่งกับฉัน ฉันไปเสริมสวยดีกว่านะนายนะ
ยังไง นี่ ฉันฉีกออกแก
นายยังจะมีแรงอีกเหรอฮะนี่นาย ถ้านายอยากแข็งแรงแล้วก็ด่าฉันไหวเนี่ยนะนายก็ควรจะทำตามที่หมอสั่ง นิ้วน่ะมันก็กระดิกได้แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วปากนี่มันก็เกือบจะหายเบี้ยวแล้ว แล้วอีกหน่อยนะถ้ามีกำลังใจสู้อีกหน่อยมือซ้ายเนี่ยมันก็ใช้งานได้ก่อนที่บุญทันจะกลับมา แล้วถ้านายหายดีเนี่ยฉันก็ไม่ยุ่งกับนายผู้ชายหรอก แต่กับลูกชายนายเนี่ยไม่แน่นะ
นั่งไร ก็มัน หิวผู้ชายอย่างนี้ครับ